ถ่ายได้อีก
ได้
เดี๋ยวจะยื้อหรอ โอ้ กูหลับรถแล้วคือสู่ที่ดี ไม่ยืนตัด
รถขี่ทีเด้อรถได้ รถขี่ทีนั่นไงสองคนเด้อรถขี่ที
โอ้ยสร้างแล้ว
นี่
นี่เมื่อละสูนั่นเปิดให้
ไปยืนรอทั้ง รอเป่าเค้ก
โอเค
เป่าเค้กแม่น้องไม่มีจริง เบลเลอร์เลยนะแม่นะ
จ่ายด้วยนะ
จ่ายด้วยนะแม่
จ่ายค่าเค้ก
เงินมือได้ล่ะ
มีไฟไหม้แล้ว
ไปไปแล้วแล้ว
อย่างล่ะ
เพื่อนออกได้แล้ว
ก็เอฟเฟกต์หรือเปล่า
อ่า
ละเพราะแต่เปิดขมานกัง
ประมาณกลาง
เปิดได้จ้า
บอล
เข้าสุราจอจ้า
อันที่ควันนี่คือไม่ใช่ไหมถูกปะ
อย่าเด้ออย่าห้าเด้อ
โอ้ โห
โอ้
เออ น้องเหลือง
ว้าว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 
ว่าแท็กซี่ แท็กซี่อยู่เพียงเรื่องอะไร
ว้าย
งามบอ
แม่ว่าแท็กซี่มานะ
ถูกใจไหมคะบอส
โอ้ยโอ้ย
สวยมาก
โอ้เพิ่นเปิดสมวกโอ้ยขอละว่ามันอันไฟใหม่โอ้ยเพิ่นเปิด
เขาเปิดสโมก
นี่ค่ะ
สมวก
วี ไอพี มากค่ะ
วี ไอ พีมากส่งตรงมาจากแบงคอกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ
แล้วก็มีสโมก้เหมือนหมอลำเลย
เหมือนมากเลยมีไฟแสงสีไหม
ให้บอสเลยให้บอสวิบคนเดียว
เออ
มีไฟแสงสีด้วยไหมนี่
มีจ้ามีไฟวิบวับปับไฟวิบวับ
โอ้
ลูกแชร์มาเลยเนี่ย
รถแช่แข็ง
ใช่ยัง
ค่ะ
รายการเอาไปทำรายการรถรับสาว
โอ
เออ้
รายการใหม่ของเรา
แม่นกประเดิมก่อนเพื่อนจบ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรา
เลิศเลย มาแล้ว โอ้ ว้าว เอ๊ะ
มาแล
เอาคืนไป้โน้นนี่ละ
ว
นั่นไฟแสงสีมากนะครับงาน ไฟแสงสีที่จะโก้มาแล้วนี่
รถรับสาวนะครับผม
ณเวลานี้ใช่ไหมณเวลานี้
ใช่ แต่น่าจะเป็นคันแรกของขอนแก่นหรือเปล่าคะ
เต็มเต็มโฉเต็มโฉ
คันแรกของ
น่า
เอ๊
ขอนแก่น
น่าจะใช่ด้วย
ะ
ขอบคุณ
น้องเหลือง เหลืองวิลุย นอก
นี่คือรถรับสาวนะครับผมวอดมา รถรับสาว
ได้ ปัญหาซื้อด้วย ปัญหาซื้อเลขด้วย
อ๋อจากข้างหน้าใช่ไหม
รถอะไรนะครับผม
อะไรนะ
รถอะไรครับผม
ไซเบอร์สเตอร์ เอ็ม จี
ไม่เอาไปอะไรเอาไปทำอะไร
อ๋อเอาไว้
นี่นะนี่ไซ
รถรับสาว
ไซเบอร์สเตอร์
เซเว่นเตอร์
เพราะตอนนี้ห้อนแห้งคิวเริ่มพี่โรละไล่แล้วเนี่ย เขารู้เท่าไหร่น่ะ
สามพันแล้ว
น้องเหลืองครับน้องเหลืองขอบคุณครับผม
ช่วยตั้งชื่อรถให้หน่อยนะครับ
ช่วยตั้งชื่อให้หน่อย
เห็นไหมฮะไฟแล้ว
เขามีไฟด้วยนะ
ต้องเต้นใส่แล้วครับบอสครับ
มีไฟแล้ว
เต้นใส่แล้วอุ้ยมีทะเบียนมาแล้ว
เบิ้งเลขก้อนสูงแปดสองแปดเก้าเขาเลขเสื้อสวย
เอาให้เบิ้งเลยเดี๋ยว
เอาแข็งก็ล่ะ
อุ้ย
แข็งอยู่
มันคือตกแง่งแท้มันสีพุ่มได้
โอเคบอกโว้ย สิบุ้มปานี่
ก็บาปแล้วจี เออ
สวยอยู่ห้ามตกหลุมนะ รถสปอร์ต ถ้าเอาลงเลยบอ
ครับเอาลงเลยไหม
ถ้าเอาลงเลยตามขั้นตอน
คุณพี่
ถ้าอะไรดาเดียผู้รออยู่
เออ
มันหยิบปล่อย
ข้างหุ่นกระถาอยู่เนาะ
มันหยิบปล่อย โอ้
วัดครับ
ได้พี่นุ่มนั่งอะไรอยู่บอกเขาไปได้อยู่บอก
เขาได้อยู่ครับกระโปรงได้ได้อยู่
สักหน่อยเด้ นี่มาค่าทองตอนเด็ก
ว้ายก็บาปเนาะ สวยมากเลยอ่ะ
ใครยี่สิบหรอ
ไงเนาะ
เมตรยี่สิบนิ้ว
ว่าไงโยสักคันลูก
ผมเที่ยวอยู่ครับ
เอาแบบไหนลูก
จักรยานสามหน่อ
โอ้น่ากลัว
ดูเท่าไหร่นะตี้
บอส
ห้าหกพันเก้าแล้ว
อ่าพี่น้องกูแล้วกูแช่เร็วสิเปิดหลังค่ายเบิ้งเร็ว
เออ
สิบคันแล้ว
แต่เลือดปิดไปได้รอบฝนตก
แม่นบอก
ช่วงนี้นะฝน
ช่วงนี้หนักฝนนะจ้าขอลอง ถือร่มเลยแม่คิงนะวันนี้ ให้เพลงโตเกียวมิวสิกถือร่มให้
เขาเรียกอะไรนะบอสที่อยู่สนามที่ถือถือร่มเขาเรียกอะไรนะคิตตี้เหรอ
ไออะไรนะไอ
แคนดิดแคนดิด
ฉัน
แคนดี
แคนดีเออ
แคนดี้เหรอ โอ้ยไม่คิดเป็นแคนดี้แล้ววันนี้นะ
รุ่นไว้ให้เอาไว้แบบไปจ่ายตลาดเบาๆ
ของไม่นกเหรอ ของไม่นกใช่ไหม
แบบขี่ไม่มีเลย
เอาหาบอกแล้วมีแล้วบอสบอกบาปแล้วเด้อเราไปสอบมาแล้วจ้า
เอามีแล้วเหรอ แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ยังผิดเล่นอยู่
เออ เราลืม เราเนี่ยลูกค้าเดียวลืม
บอแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ยังผิดเล่นอยู่
เอา บอแล้วมันกินซื้อ
ไม่เหยียบผิดเล่นเหรอ
ร้อนมากค่ะ
รอที่เหลือ
สวยมาก สวยมากเลย
เอาถ่ายรูปแต่เขาถ่ายรูปตอนเพิ่นพักเอารูปเนี่ย ถ่ายด่าเขาก่อนเดี๋ยว
ชายด่าง
ถ่ายมองเอาไปเออเอาถ่ายรูป อ่ะเพราะพร้อม เอาออกมาไหม
หนึ่ง ไม่ไหนหนึ่งสอง
เอาแบบแบบมาเอามาได้ไหมเอาไป
หนึ่งสองสาม
ห้ามบอ
ตาม
โทษลูก
สี yellow เหมือนกันเลย
แสงดอกเด้อ ตอนนี้นะ
ไม่เอาลงไปใช้โทรศัพท์ยานมันดับห่วงโทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์มันฮ้อนโทรศัพท์มันระเบิดเด้อ
แม่ยิ้ม
เรียบร้อย
อะไร
พอหรอก โอเคฮะเอาลงได้เลยฮะ
เงียบเพียง นี่นะครับ ป้ายทะเบียน แปดสองแปดเก้าครับผม แปดสองแปดเก้า มาแล้วมาแล้ว บ่จำเลยนะครับ มาแล้วเขา เขาเงี้ยนเขาสั้น ผลิตใช้ดาเขาปะนี่ นะครับผม แปดสองแปดเก้านะครับผม
อันดำ
แปดสองแปดเก้าแปดสองแปดเก้าพี่น้อง
ยาวไปยาวไป
อย่าลืมอย่าลืมแปดสองแปดเก้า
ยาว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  ยาวไปยาวไป
ได้ค่ะได้มาอีกค่ะ
ฝั่งนู้นเด้อ
โอเค
มันปิดไม่ได้เลยนะตี้ต้องเข้าไปอีกครับ
แล้วก็ที่เดินเข้าไปได้
ฮะ
ยังไม่ได้ปิด
บอลบอลพี่เดี๋ยวพอจะสาธิตท่องจันทร์
อ๋อโอเค โอ้สาธิตท่องจันทร์
มองคือมองเนี่ยจ้ามองนี่
แปดสองแปดเก้า
โอ้ยออกไปนี่
งวดนี้ละ
มันออกเลยเหรอ
เดี๋ยวมันเปิดสองงานแล้ว
เออเปิด
หนึ
นี่ต้องรอ่ก่อน
งสองสาม
เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่
ไอ้นุ่มอยู่หลังมึง ครับผม
เดี๋ยวบอล
งวดนี้ละ
ขอนั่งได้ไหมนี่
หนังเพิ่งนี้
เจอมองไหนนี่เตี้ยก็บอกกันแม่ โอ้ย
อันนี้แต่ที่ดูในคลิปก็คืออันนี้คือเป็น
หรอ
ใช่ เหมือนสบู่
เจ้าเบิ้งคลิปความดีมาขึ้นนี่
ข่อยรักรักเบิ้งตอนนั้นข่อยเห็นรุ่นมันแหละเนาะเลยรัก
เอาให้เซลล์ขึ้นมาเนี่ยนะมาแม่เอาท้ายท้ายรูปก่อน
พี่เซลไปไหนนะพี่เซลเราถ่ายรูปถ่าย
รับของ
เดี๋ยวขอมอบช่อดอกไม้ก่อนค่ะบอส
รูปกระเช้าดอกไม้ บอสมอบช่อดอกไม้ก่อนครับ
ซื้อนี่ไม่ได้มากไม่ได้มากประตู